ระบบโครงกระดูก วิศวกรรมเหล็กกล้าที่มีชีวิต คุณรู้ไหมว่ากระดูกของคุณไม่ใช่แค่ก้อนหิน แต่มันคือวิศวกรรมสุดล้ำที่แข็งแกร่งกว่าคอนกรีตสี่เท่า และถ้าเทียบน้ำหนักที่เท่ากัน กระดูกจะแข็งแรงยิ่งกว่าเหล็กกล้าเสียอีก กระดูกไม่ใช่สิ่งที่ตายแล้ว แต่มันคือเนื้อเยื่อที่มีชีวิต ภายในความแข็งแกร่งนั้น มีโครงสร้างแบบรังผึ้งที่ช่วยลดน้ำหนักแต่เพิ่มความยืดหยุ่น และมีเลือดไหลเวียนหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา ความลับที่ว้าวที่สุดคือ กระดูกคือโรงงานผลิตเลือด ในทุกๆวินาที ไขกระดูกของคุณจะผลิตเม็ดเลือดแดงใหม่นับล้านตัวเพื่อส่งไปเลี้ยงร่างกาย นี่คือศูนย์กลางการสร้างชีวิตที่แท้จริง ร่างกายมีทีมก่อสร้างส่วนตัว เซลล์พิเศษจะคอยสลายกระดูกเก่า และสร้างกระดูกใหม่ทับถมตลอดเวลา ทำให้กระดูกของคุณถูกรีโนเวทใหม่ทั้งตัวในทุกๆ สิบ ปี นอกจากค้ำยันแล้ว มันคือชุดเกราะอัจฉริยะ ซี่โครงของคุณถูกออกแบบมาให้โค้งมนและยืดหยุ่น เพื่อปกป้องอวัยวะที่สำคัญที่สุดอย่างหัวใจและปอด จากการกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยม ดังนั้น กระดูกจึงไม่ใช่แค่โครงร่างที่แข็งทื่อ แต่คือรากฐานที่มีชีวิตและเปี่ยมไปด้วยพลัง ระบบโครงกระดูกคือความลับที่ทำให้คุณยืนหยัดและเคลื่อนไหวได้อย่างสง่างามในทุกวันนี้ค่ะ